สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
สวัสดีจ้าเจอรี
ครับ
่
ผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาพี่ครับคราวก่อนพี่น้ำผึ้งให้คำแนะนำครับว่าสำหรับคนที่มีใบหน้าทรงรูปยาวหน่อยครับไม่ควรใส่แว่นที่เป็นกรอบ
อือฮึ
rimless หรือที่แบบไร้กรอบ ทีนี้ถ้าคนมีรูปหน้าที่สั้นล่ะครับจะทำยังไงฮะ
ใช่ อ๋อ เรื่องนี้นี่เองเดี๋ยวพี่บอกให้นะจ๊ะ สำหรับคนที่มีรูปหน้าสั้น การเลือกใส่กรอบแว่นแบบ rimless หรือแบบไร้กรอบจะเหมาะมาก เพราะจะช่วยทำให้ใบหน้าดูสมดุลและดูสดใสขึ้นด้วยจ้ะ แถมให้อีกเรื่องหนึ่งคือการเลือกกรอบแว่นนะ ให้หลีกเลี่ยงการเลือกกรอบแว่นที่บังคิ้ว เพราะจะทำให้หน้าโล้น และทำให้ศีรษะดูใหญ่กว่าความเป็นจริงอีกด้วยนะ และสำหรับคนที่มีช่องห่างระหว่างคิ้วกับตาน้อย หรืออยู่ใกล้กันมาก ให้เลือกกรอบที่มีขอบบางๆ ห้ามเลือกกรอบที่มีคิ้วเด็ดขาด เพราะความหนาของกรอบจะยิ่งบังคิ้ว ทำให้หน้าดูตันไม่สมดุลจ้ะ แต่ถ้าหากนะเรามีระยะห่างระหว่างตากับคิ้วมากๆนะ เราก็ควรที่จะเลือกกรอบแว่นที่มีขอบหนาด้านบน เพราะว่าไอ้ขอบหนาด้านบนเนี่ยนะจะช่วยเติมความว่างตรงนี้เนี่ยของเราเนี่ยให้มันเต็ม แล้วก็จะทำให้ตาของเราเนี่ยดูโดดเด่น
ถามข้อเดียวนะครับแต่ได้คำตอบที่หลากหลายและได้ประโยชน์เยอะมากเลยครับ
อืม สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ